เฮียคะเฮียคะ เฮียเห็นถุงกระดาษประมาณนี้ไหมคะแล้วข้างในก็จะมีกล่องใบเล็กๆอยู่ข้างในอะค่ะเฮียเห็นไหมคะ
ไม่เห็นนะครับ
แย่แล้วอะมันข้างในมันเป็นแหวนที่ฉันเพิ่งซื้อมาวันนี้ด้วยอะสิ
อ๋อผมเห็นนะครับผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นป้าที่เก็บขยะคนนั้นเอาไปแล้วครับลองไปถามป้าแกดูนะครับ
ป้าที่เก็บขยะ ป้าทำไมป้าถึงหยิบของคนอื่นเขาไปเรื่อยแบบนี้ล่ะคะ
ป้าไปหยิบอะไรของหนูมางั้นเหรอ
ก็นี่ไงคะป้าคิดว่าป้าแก่แล้วจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ
ป้าขอโทษด้วยนะ ป้าเห็นมันวางอยู่ข้างถังขยะ ป้าก็คิดว่ามีคนทิ้งแล้ว ป้าก็แค่
นี่ป้าครับ ป้ามองดูก็รู้ไหมครับว่ามันไม่ใช่ขยะ เก็บของคนอื่นแบบเนี้ยใช้ได้ที่ไหนกัน
ป้าแค่
ผมว่านะ ที่ป้าเก็บขยะขายนะแค่ฉากบังหน้าหรือเปล่าครับขโมยของคนอื่นเนี่ยคืออาชีพของป้าเปล่า
เปล่านะ
แล้วของข้างในล่ะคะป้า
ของอะไรงั้นเหรอ
ก็แหวนไงแหวนที่มันอยู่ในกล่องนี้ค่ะ
ป้ายังไม่ได้เปิดกล่องเลยนะ ป้าจะรู้ได้ยังไงว่าของข้างในเป็นอะไร
ป้าเก็บขยะขายแบบเนี้ยเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่ป้าจะไม่เปิดดูอ่ะ นี่ป้าคิดว่าป้าแก่แล้วจะไม่มีคนกล้าทำอะไรป้างั้นเหรอฮะ
ป้าไม่ใช่ขโมยนะ
ได้งั้นป้าจะยังไม่ยอมรับใช่ไหม งั้นหนูจะค้นตัวป้าตอนนี้แหละทุกคนจะได้รู้กันไปเลย ไหนอยู่ตรงไหนคะ
ป้าไม่ได้เอาไปนะ
บอกมาอยู่ตรงไหน
จะให้ป้ารับผิดชอบได้ยังไง ป้าไม่ได้เอาไป
อยู่ตรงไหนคะ
ให้ป้ารับผิดชอบได้ยังไงอะ
บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ครับ เดี๋ยวก่อนครับคุณ ผมว่าอย่าเพิ่งวู่วามเลยนะครับผมเชื่อนะครับว่า ป้าเขาไม่ได้เอาไปหรอกน่าจะมีการเข้าใจผิดกันแน่
นี่เฮียครับเฮียเชื่อป้าเขาด้วยเหรอครับ เดี๋ยวค้นตัวเจอของมาเนี่ยเฮียจะหน้าแตกเอานะครับ เฮียก็คิดดูสิครับว่าคนที่อยู่แถวเนี่ย ก็มีป้าเท่านั้นแหละที่น่าสงสัยที่สุดแล้วอ่ะ
ป้าไม่ได้เอาไปนะ
นี่เฮีย เฮียช่วยป้าเขาเนี่ย เฮียบอกนะว่าเฮียกับป้าเขาอ่ะเป็นพวกเดียวกันด้วยอ่ะ
นี่พวกหนูพูดอะไรกันเนี่ย ไม่ใช่นะ
ป้าคืนแหวนหนูมาเดี๋ยวนี้นะคะไม่อย่างนั้นน่ะหนูแจ้งความแน่
คืนของมาเลยนะครับป้าไม่อย่างนั้นอ่ะโดนจับแน่แก่ขนาดนี้แล้วยังจะขโมยของอีก
คืนมาเลยป้าเข้าไปอยู่ในคุกไม่สนุกนะแก่ๆแบบนี้ป้า
คืนมาเลยนะป้า คืนมาเถอะครับป้า
คืนเลยนะป้าเอาคืนมาเลย
คืนมาเลยนะป้า
คืนเข้าไปเลยจะได้จบๆเอาคนอื่นไม่ดีนะป้าเขาเรียกขโมยขโมยโอ้โหแก่ขนาดนี้เข้าไปไม่สนุกนะป้า
คืนมาเลยนะป้า
คืนมาไหนเลยป้า
คืนมาเถอะป้า
ไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นลมเลยนะ
เกินไปหรือเปล่าครับ
พวกคุณนั่นแหละเกินไปหรือเปล่า หลักฐานแน่ชัดก็ยังไม่มีอ่ะ แล้วอย่างคุณก็ค้นตัวป้าแล้วไม่ใช่เหรอครับ ก็ไม่เจอนี่ แล้วอยู่ๆพวกคุณมาตัดสินเองได้ยังไงว่าป้าเอาไปอ่ะ
ฮัลโหลค่ะ
คุณผู้หญิงคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทางพนักงานที่ร้านเราลืมใส่แหวนเข้าไปให้คุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวทางร้านเราจะให้คนไปส่งให้ใหม่นะคะ ไม่ทราบว่าทางร้านขอที่อยู่ของคุณลูกค้าอีกครั้งได้ไหมคะ
เออ
ไม่หายก็ดีละ
นี่คุณ วันหลังเนี่ยเช็คของดูให้ดีๆก่อนนะครับทำคนอื่นเขาเสียเวลาหมดเลยเนี่ย
เฮียมองหน้าผมทำไม ผมไม่ใช่คนที่บอกว่าป้าเป็นคนขโมยของเข้าไปซะหน่อยนี่น้องคนนี้นี่ที่เป็นคนบอกว่าป้าเขาเป็นคนขโมยไม่ใช่ผม จะว่าไปตรงนี้ก็ไม่มีเรื่องของผมแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวต่อก่อนนะครับ <laughs> ไม่มีเรื่องของผมแล้วขอตัวก่อนนะครับ
เออ คือ หนูขอโทษนะคะที่ หนูสับเพ่าไปหน่อยอะเอาแต่โทษป้าอย่างเดียวเลยอะหนูขอโทษจริงๆค่ะ
ป้าไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ต่อไปอ่ะหนูต้องใจเย็นกว่านี้นะ อย่าใจร้อนด่วนตัดสินใจ มันไม่ดีรู้ไหม
งั้นหนูขอไถ่โทษป้าด้วยการเลี้ยงข้าวสักมื้อหนึ่งได้ไหมคะ แล้วก็ขอซื้อขวดต่อจากป้าทั้งหมดเลยค่ะ
ได้จ้ะ ขอบใจมากนะแม่หนู
นะครับป้า ค่อยๆนะครับ